Hello everyone สวัสดีครับ ผมกองทัพพีคนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาจับรางวัลนะครับผมสำหรับคนที่ donate ให้กับทางกองทัพHome ใช่ไหมครับ ก็สำหรับกองทัพHome เนาะพี่ก็จะจับมาสี่รางวัล ก็ขอบคุณสำหรับการ support นะครับ แล้วก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ใส่ซาวเหรอใส่ซาวตัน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 อ่ะคนที่หนึ่ง
คนที่หนึ่งนะครับ
เลขที่หนึ่งคนที่หนึ่งนะครับ เรือนแก้ว
เรือนแก้ว
นี่นะครับให้ทุกคนดูเลย คนแรกนะครับปรบมือวู้
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
คนที่สองขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ต่อไปคนที่สองนี่โอ้ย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 คนที่สองนะครับใส่ซาวใส่ซาว
ตาม
ตามตามเจ้าน้องพีคน่ารักจริงใครตั้งชื่อนี้เย้เจ้าน้องพีคน่ารักจริงสำหรับคนที่สองนะคะดีใจด้วยนะโอเคแล้วสำหรับคนที่สามนะครับเติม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 กลับหัว รักที่สุดสุดที่รัก
เย้
คนที่สามนะครับดีใจด้วยนะครับต่อไปคนสุดท้ายคนที่สี่นะตึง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 
พัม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 
ปั๊ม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  โอเคคนที่สี่คนสุดท้ายแล้วนะหนึ่งสองอ่านว่าอะไรอะ
มีนทวัน
มีทวันมีทวัน ยินดีด้วยนะครับนี่ลองดูนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับที่ร่วม donate มานะครับแล้วก็ขอฝากติดตามละครเรื่อง DareToLove ให้รักพิพากษาด้วยนะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่แปดกรกฎาคมสองทุ่มครึ่งช่องสามกดสามสิบสามครับรักทุกคนนะครับบ๊ายบายนะ
พี่เอาหน่อยเดี๋ยวป้าจะถูบ้านหน่อย
ไปแล้ว
ฉันจะบอกรักเพียงเธอจะฝันเพียงเธอ I promise you.